ก่อนถึงจะให้ออกมานวดก่อนอ่ะนวด
เอาจานดีๆงามๆไป
นวดก่อน นวดก่อน นวดก่อนอ่ะนวดให้พี่ก่อนแล้ว นวดก่อนเร็ว นวดก่อนมา
ไม่หยิบเอาเป็นมา
โอ้ มานวดกันไหม อ่ะนวดนะ จะออกไปไหนจะออกไปเที่ยวเหรอ นวดให้พี่ก่อนไม่ได้เหรอ อรุณสวัสดิ์นวดกันไหม หน้ามาม โอ้ยเหยียดขี้เกียจแล้วหนึ่ง เหยียดขี้เกียจ โอ้ไปเที่ยวแล้ว อะเด็กอะ มากินเร็วเป่าตุงกินข้าวเร็วไปตูนแล้วเป่าตุง มาเป่าตุงมากินข้าวแล้ว เร็วตุงตุง ให้มอมแมมกินคนเดียวเหรอ นี่นี่นี่ เอาลูกมาโอ้ย ตก เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มา นี่มา ข้างบน มองอะไรอะลูก อร่อยไหม ก็ไปหาคุณแม่กัน เออเดี๋ยวกินข้าวก่อน มาเร็วมาเร็ว ว้าวมาเร็ว มากินข้าวก่อนแล้วเมีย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 ว อืม อืม อยากฝึก อืมเป็นภาพที่น่ารักมากเลย คุณแม่กินข้าวเร็ว ดู นั่นกินนมแม่อยู่ให้คุณแม่กินด้วยสิ คุณแม่กินคุณแม่กิน ปิดสกัดข้างเข้าแล้ว สำหรับเด็ก เฮ้ยร้องอะไรเยอะจังเลยร้องอะไรเยอะจังเลย มาแล้วนะ เอ้ย